หวัดดีจ้า หวัดดีจากเมืองนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ โซเฟอร์คนงามสวัสดีจ้ะ มื้อนี้ก็ ทำงานกะดึกจ้ะ การจราจรติดขัดแหน่จักหน่อยก็เป็นสีสบายสบายเพราะว่า บ่ได้ขับรถหลายมื้อนี้เพราะว่ามันลอดอุโมงค์ไปแล้วก็ไปจอดอยู่ในเมืองเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นปิดเมืองปิดถนน เป็นโซเฟอร์นี่ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้จ้ะขี่รถวนไปวนมาจั่งซี้แหละเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อละมื้อนี้ขับรถเกือบ เกือบสิบชั่วโมงเนาะเก้าชั่วโมงกว่า เป็นกะดึกแล้วก็ได้พิเศษเป็น บวกเพิ่มกะกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ นั่งขับรถนั่งไปนั่งมา เบิ่งแอปหั้นแอปนี่เห็นผู้นั้นผู้นี้เพิ่นมีผัวรวยเนาะ ขี่เรือยงเรือยอชต์ ก็นั่งคิดในใจโอ้จะไปหาเอาไสว่าผัวรวยเนี่ยอืม <laughs> อยากได้นะเห็นแคปชั่นของเพิ่นเขียนว่า มันชีวิตคนรวยมันเป็นจั่งซี้ชีวิตคนรวยมันเป็นจั่งซี้นะเข้าไปอ่านเข้าไปเบิ่งของเพิ่นนะเออ เออบ้านก็หลังราคาร้อยร้อยล้านเนาะโอ้ มันคือสิม่วนเนาะจ้ะเนาะได้เป็นคนรวยเนาะ ขี่รถเลาะขี่รถอ่าเลาะเล่นสนามกอล์ฟนี่มันเท่เดะเนาะ ใส่บิกินีนั่งเรือยอชต์ถ่ายรูปเอ่อเอ่อ เอาลงโปรไฟล์เนาะแต่ม่วนเดะเนาะคนเป็นคนรวยนี่นะ ก็อยากลองเป็นอยู่คือกันเนาะ <laughs> อยากลองดูจัก เล็กจักน้อยนะลองเป็นคนรวย ฮ่าคือสิบ่มีวาสนาหลายปานนั้นคันบ่ถูกลอตเตอรี่เนาะขนาดงวดเมื่อกี้นี่ เลขออกหกเก้าฝันว่า ได้ขี่รถเจ้าของไปไสบุทะเบียนรถวิเอ่อห้าหกเก้าเด้อจ้ะห้าหกเก้าเต็มๆเนาะ เออ ตื่นมาว่าสิโทรบอกให้หนูยุ้ยซื้อให้เอาย่างไปย่างมาลืมจ้อยบ่ได้ซื้อจ้อยนะคนที่วาสนาบ่หลายเนาะ <laughs> ปกติก็ซื้อซุงวดได้โทรบอกเขาซื้อลอตเตอรี่ซุมื้อแต่งวดนี้ลืมหกเก้า เลยบ่ได้เป็นคนรวยจ้อย เอางวดหน้างวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ นั่งงวกไปงวกมาก็ จักสิเฮ็ดหยังคิดฮอดแต่บ้านเพราะว่า บ่มีไผให้คิดฮอด <laughs> คิดฮอดแต่ลูกแต่หลานเนี่ยคิดฮอดสวนอยากเมือเบิ่งต้นสักเนาะ ต้นสักต้นดู่ต้นพะยูงสั่งเขาปลูกไว้เนาะ ปล่อยปลาเนาะว่าสิปล่อยจักสี่หมื่นตัวเอ๊ะบ่แม่นสามหมื่นตัวเนาะ ปลาซีพีจักหมื่นห้า อย่างอื่นก็ห้าพันห้าพันว่าซั้นเนาะ เมือเบิ่งปลาเมือเมือเกือปลาเนาะคือสิม่วน